มาลิดลอ เอาละอสเวินรติการดูเหมือนว่าแกจะมีสิทธิ์ตายด้วยมือของฉันเองนะแต่ขออธิบายหน่อยนะนายกับฉันไม่ได้เทียบกันเลยอธิจินนายไม่มีหวังชนะด้วยซ้ำดิต่อเป็นต่อเป็นแคดวูแมนบ้างสีแดงอ่ะแล้วแคดวูเมนอย่างไรกัน ยู้นีนนนนน้มันต้องไทม์รูม,มน่ไม่ได้ต้องรอครัเตอร์อรอรอไม่ไเกิดการจังวะ ผมต้องวิ่งรอบให้มันจีคบทุกตัวไหมวะดูยังไงแคนบูเมนมาช่วยแล้ว Talking, Eddie, look like Eddie, you're to me. Like you're no! What are you doing here? This is not your fight, cat. Eddie, sweetie, you invited me, remember? And then you tied me to a pair. She didn't have to come. And you add like, I'm Too hard for you. There's plenty here. Take your pick. You're outwitted. Prepare to be outdated! I'm Diddle answer this riddle! Don't feel left out! Oh, dude, We'll be man, okay? Riddle me this! Keeping up! <laughs> อยู่การแบทแมนเฉยเฮ้ยหมดแล้วนี่เนี่ยอมแบทแมนตื้อเลยฝากมา or do you prefer about time <laughs> I want vengeance. You can't hurt me. You think you can defeat my creations? <laughs> it was <laughs> perfect. My perfect victory. You can not do this. Part of my projections. Kill them, Riddler bots. Tear them apart. Solve this one. Such a gentleman. I am an intellectual ubermensch! You will beat me. I cannot be beaten. Mm. หน่อยตอนีน่าที่มาช่วยในน่าทีสุดท้ายเอกสุดยอดฮีโร่จริงๆมันโคตรสุดแน่นอนเอาละรางวัลจุมพิษให้กับสุดยอดฮีโร่หน่อยสิไม่นา่านะนายก็ไม่น่ารักเหมือนกันไม่ฉันไม่ไม่มีครับหมายความว่ายังไงหมายถึงเรื่องนี้มันจบแล้วซาลิน่าหมายถึงว่าเราไม่ ฉันไม่ I will see you again จะเจออีกไหมเนี่ยฮะ No one will ไม่มีใครรู้ Gotham ต้องการบางสิ่งที่มากกว่าสร้างรเบืยบสิ่งที่เลวร้ายเพื่อปกป้องเธอเธอต้องการตำนานคนใหม่ตำนานที่แก่งกล้าวกว่าที่จะเป็นชันเดนนอนตำนานที่ต้องลุกโชนเพื่อเท่าทานของแบทแมนเขานั้น บางอย่างนาทำคนเดียวไม่ได้แล้กนะบรูซและบางอย่างต้องทำได้โทรมานะถ้าต้องการไปนิกมาไปจีซีีดีกันดีกว่า Where am I? What's happening to me? You're a smart man, Edward. I'm sure you'll figure it out. Woman cheated. She stole my victory from me. A fight I couldn't win? That doesn't even fit your definition of playing fair. It was fair! If you weren't able to bypass the robots multi-layer encryption, decipher their unique operating system, and reprogram them mid-battle, that doesn't mean you get to call in assistance. You need help, Nigma. I never need help with anything! โอเคไวร้ายคนสุดท้ายออออกมาได้แล้วนิกมาฮะฉันพาตัวเองมาที่นี่สองครั้งไวกว่าเดิมฮะดูสิใครนี่สีคืเคลียร์ภูมิใจล่ะสิ ช่างน,น่าขันจริงๆฉันไม่ต้องการทำนายไอายามกระจอกนี่ฉันจะว่าความเองลืมไปแล้วใช่ไหแบทแมน,นทุกครั้งที่นายเอาชนะปริศนาฉันได้อีกไม่นานปริศานาะต้องทำให้นายถึงตาย อัลเฟรดมืองปลอดภัยแล้วเยี่ยมมากครับท่านกองกำลังชั่วร้ายของกอตแทมถูกปราบลงอีกครั้งหนึ่งท่านควรภูมิใจในความสำเร็จคืนนี้นะครับเมืองนี้เป็นนี้ท่านใหญ่หลวงเลยถึงเวลาสำหรับไนท์ฟอลแล้วทุกอย่างประจําการแล้วครับท่านแบทดิงกําลังไปที่จุดแทบพบที่จีซีดีเลยโอเคเราจะทําการภารกิจสุดท้ายก็คือไนท์ฟอลโปรโตคอลนะก็คือการ หายไปในเงามืดของแบทแมนนะครับประมาณนั้นนะพบกับแบทวิงบนดาดฟ้าเพื่อปิดใช้งานแบทฟอร์ปิดอะไรล่ะเปิดเลยเฮ้ยไปไปหาไนท์วิงกันดีกว่าเห็นไนท์วิงแบทวิง was a kid too. See me getting all self-righteous about it. Rum the nightfall protocol. มันจบแล้วกอธแทมปลอดภัยแล้วขอบคุณมากบรูซสำหรับทุกสิ่งลาก่อนจิม ทุกหน่วยทราบใครคุกคามถูกกำจัดแล้วถึงเวลาออกไปทวงมือของพวกเราคืนแล้วอิ่เชียร์ในฝั่งบอคอ์ นี่คือวิกกี้เบลจาก GCN รายงานสดจากหน้าแมนชั่นของเวนนั่งไงยันถ่ายอยู่ไหมเนี่ย ท่านแน่ใจจะทำสิ่งนี้ไหมครับท่านบุสท่านแน่ใจมันคือสิ่งเดียวที่จะปกป้องพวกเขาได้ดีมากครับเราเพนนจะจะิ่งเห็น,น,นบุสเวนเข้าไ,ไปในนั้น This is how it happened. This is how the Batman died. A friend once told me that criminals are a cowardly and superstitious lot. That the only way to beat them was to give them something to I understand now. As his world grew darker, so did ours. When his war ended, our lives could begin again. He set us free to, live, to love. There was an inquest, of course. Hundreds of suspects. Who killed Bruce Wayne? I guess we'll never know for sure. ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันในเรื่องนั้น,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 นแล้วไงต่อล่ะจะกเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีสิ่งที่ทำให้พวกมันกลัวมีอยู่อีกต่อไปใครจะปกป้องกอตแฮมเพราะว่าตอนนี้แบทแมนตายแล้ว เฮ้ย,ยวูวูวูวช่วยด้วยไม่มีใครมาหรอกคุณไปเอากระเป๋าเงินมันมา Hey, freak, maybe you missed the news. Batman's dead. Batman, died, away. Don't scare us no more. Batman, I'll come now. ผมผมสามารถกดข้ามได้ไหม,มาได้ปะกดข้ามได้ไหม <This island. S 1> โอ้ยินด,ดีด้วยคุณได้เล่นเออ่ขอบคุณมาก <Now S 1> ที่เล่นเกม Batman จากพวกเราทุกคนจากทีมงาน Rock Stadia Studio จบสักทีโอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ตัวเกมของ Batman Arkham Knight จบแบบบริบูรณ์น่าจะ100%สนะสำหรับตัวเนื้อเรื่องนะเพราะว่าอย่างอื่นผมไม่ได้เล่นชาเลนจ์อ,อะไรเลยนะก็มาเล่นสำหรับเนื้อเรื่องเดียวนะก็ขอบคุณมากที่รับชมแบทแมนจากตอนแรกถึงตอนคร u e Ending นะครับเรื่องนี้ดีกว่าก็สนุกนะแล้วก็รู้สึกว่ากลับมาเล่นอะไรที่มันเคยเล่นมาแล้วแต่ไม่เคยทำให้มันเป็น100%ยเปนทักทีนะก็สนุกดีเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในสิ้นเดือนนี้ดีกว่านะสำหรับเกม ใหม่ก็คือเกม Suicide Squad: Q. the Justice League นะก็กลับมาเจอกันในวันนั้นนะครับแล้วก็จะมีผมคิดว่าน่เป็น Day by Daylight ด้วยนะเพราะว่ามันมีตัวละครมาใหม่ก็คือเอ่อันเวกนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะมีคลิปอะไรออกมาก็รอดูแหละสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็ไม่มีแล้ว,วาฝากกดไลค์กด u b s c r i b e เหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วเจอกันในเกมน้านะครับบูบุยบาย